สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันครับ จับเจ้าอาวาสอดีตนักมวยดังพร้อมสามเณรและฆราวาสค้ายาบ้า ท้าชกนักข่าวนะครับ ตำรวจบุกทลายวัดดังแหล่ง ซ่องสุมยาเสพติดจับเจ้าอาวาสพร้อมสามเณรและฆราวาสสามคนของกลางทั้งปืน ยาบ้าและอุปกรณ์เสพครบชุดนะครับ สอบพบเจ้าอาวาสเป็นอดีตนักมวยดังระดับแชมป์ภาคใต้ กลางท้านักข่าวชกนะครับ เมื่อเวลา สิบหกจุดสี่ห้า น วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองห้าเก้า พลตำรวจตรีวันชัยเอกพรชีวิต ผู้บังคับการภูธรนครศรีธรรมราชพร้อมพันตำรวจเอกชาวศิลป์บุญประดิษฐ์ ผู้กำกับการสืบสวนภูธรนครศรีธรรมราช และกำลังนปภ.ควบคุมตัวสามผู้ต้องหาประกอบด้วยนายธรรมศักดิ์เรืองแก้วอายุ สี่สิบแปด ปีหรือพระครูกิติ ศรีลาลักษณ์นายสรศักดิ์รักนิ่ม หรือสามเณรสรศักดิ์อายุ สิบเก้า ปี และนายสมพิษทองสุข อายุ สี่สิบเจ็ด ปี หลังจับกุมได้ที่วัดศิลาร้อน หรือวัดโนดนะครับหมู่เก้าตำบลแหลมอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมของกลางยาบ้าเจ็ดเม็ดอุปกรณ์ยาเสพติด หนึ่งชุดบ้องกัญชาหนึ่งบ้องอาวุธปืนจุดสามแปด จำนวนหนึ่งกระบอกกระสุนสี่สิบสี่นัดนอกจากนั้นยังพบเสื้อ ในกางเกงในผู้หญิงที่ค้นได้ในกุฏิเจ้าอาวาสวัดอีกจำนวนมาก มาแถลงข่าวที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชทั้งนี้พลตำรวจตรีวันชัยเอกพรพิษ ผู้กำกับการภูธรนครศรีธรรมราชแถลงข่าวจากการสืบทราบ ของเจ้าที่วัดดังกล่าวมีการมั่วสุมเสพยาเสพติดทั้งพระภิกษุและฆราวาส และมีการค้ายาเสพติดกันมานานแล้วจึงสั่งการให้พลตำรวจเอกชาวศิลป์บุญประดิษฐ์ผู้กำกับการสืบสวนภูธรนครศรีธรรมราช นำกำลังเจ้าที่นอพประสานกับฝ่ายปกครองอำเภอหัวไทร และกำลังทหารมทบสี่สิบเอ็ดค่ายวชิราวุธ กองทัพภาคที่สี่ส่วนที่กำลังเข้าทำการจู่โจมตรวจค้น ที่วัดดังกล่าว ปรากฏว่าเมื่อกำลังเจ้าที่เข้าไปถึงภายในวัดทั้งพระเจ้าอาวาส สามเณรและฆราวาสหนีไปซ่อนตัวอยู่ในห้องเก็บของภายในกุฏิวัด โดยล็อกกุญแจด้านนอกเพื่อตบตาเจ้าที่ จากนั้นเจ้าที่ได้เฝ้าสังเกตการรอประมาณสองชั่วโมง แต่ทั้งสามยังไม่ยอมออกมานะครับ หลังจากนั้นกำลังเจ้าที่จึงเข้าไปตรวจค้นในห้องเก็บ ของพบพระภิกษุสามเณรและฆราวาสซ่อนตัวอยู่ จึงทำการจับกุม ก่อนจะเข้าตรวจค้นภายในกุฏิเจ้าวาดพบของกลางทั้งยาบ้าอุปกรณ์เสพอาวุธปืนและเสื้อในกางเกงใน ผู้หญิงดังกล่าว จึงควบคุมตัวไปให้เจ้าคณะอำเภอหัวไทรทำการสึก จากพระและนำตัวทั้งสามมาตรวจสอบ ปัสสาวะพบว่าฉี่ม่วงทั้งหมดนะครับ จึงควบคุมตัวมาสอบสวนโดยผู้ต้องหาทั้งสาม ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาทั้งเสพและจำหน่ายให้กับวัยรุ่นและบุคคลทั่วไปในพื้นที่ โดยรับยาบ้า มาจากเอเย่นคนหนึ่งมาปล่อยให้กับเครือข่าย ทั้งลูกค้ารายย่อยและรายใหญ่กระทั่งมาโดนจับกุมได้ในที่สุด สำหรับนายธรรมศักดิ์หรือพระครูกิติศรีลาลักษณ์หนึ่งในสามผู้ต้องหาเป็นเจ้าวาดของวัดศรีลาร้อนหรือวัดโนด และเป็นอดีตนักมวยดังระดับแชมป์ภาคใต้ ชื่อว่าวันชนะเกียรติไพศาล เคยชกกับยอดมวยดังมากมายรวมแล้วหนึ่งร้อยห้าครั้ง และเคยแพ้นักมวยดังฮิปปี้สิงห์มณี เพียงคนเดียวสมัยรุ่งๆได้แชมป์มวยไทยในภาคใต้หลังจากแขวนนวมได้มาบวชเป็นพระ สิบกว่าพรรษาจนได้เป็นเจ้าวาดวัดศรีลาร้อน หรือวัดโนดและระบุว่าต้องมีอาวุธปืน ก็เพื่อไว้ป้องกันทรัพย์สินของวัด เนื่องจากมีโจรเข้ามางัดแงะเป็นประจำซึ่งขณะผู้สื่อข่าวสอบถามนายธรรมศักดิ์หรือพระครูกิติลีลาลักษณ์ ระบุ แบบกลางกลางใส่นักข่าวและพูดว่าตอนนี้ยังสามารถชกมวยได้ พร้อมท้านักข่าวชกด้วยแต่ตำรวจได้ห้ามปรามเอาไว้ ก่อนจะควบคุมตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.หัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ